สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศกันนะครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรามาเริ่มกันที่แผนที่อากาศนะครับ วันนี้นะครับก็จะเห็นว่ามวลอากาศเย็นนะครับ ก็มีกำลังอ่อนลงไปแล้วนะครับ ก็ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ มีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสได้นะครับ ส่วนภาคใต้ก็มีฝนลดลงนะครับ แต่ยังคงมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะครับ สำหรับฝนสะสมในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ จะเห็นว่าในทั้งสองวันประเทศไทยตอนบนนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนน้อยมากนะครับ ซึ่งอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เท่านั้น โดยเฉพาะทางภาคเหนือนะครับ ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกได้นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักได้ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็ตามนะครับ สำหรับอุณหภูมิช่วงเช้านะครับ จะเห็นว่าในเช้าวันที่สองนะครับ อุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นถ้าเทียบกับวันนี้นะครับ และถ้าเป็นเช้าวันที่สามนะครับ ก็เห็นว่าอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของคลื่นลมในวันนี้นะครับ จะเห็นว่าบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร แต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนองนะครับ คลื่นลมจะสูงมากกว่านี้ได้ ก็ขอให้ชาวเรือใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูพยากรณ์อากาศรายภาคกันครับ ภาคเหนือมีอากาศเย็นและก็มีหมอกในตอนเช้านะครับ โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิยอดดอยยังคงเป็นอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับพื้นราบทั่วไปครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สำหรับภาคตะวันเฉียงเหนือครับ จะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าได้โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันครับ อุณหภูมิยอดภูครับ เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสครับ ในส่วนของภาคกลางครับ ยังคงมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าได้ โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส สำหรับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ในส่วนของภาคตะวันออกครับ มีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค โดยทางตอนบนของภาคจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส สำหรับฝนนะครับ ภาคใต้ยังคงมีฝนได้ ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ โดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางตอนกลางถึงตอนล่างของภาค และมีฝนตกหนักได้ด้วยครับ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตก ก็จะมีฝนน้อยกว่าภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีหมอกบางได้ อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ตามหมายเลขที่ให้ไว้เหล่านี้นะครับ ทั้งเบอร์ส่วนภูมิภาคและส่วนกลางนะครับ แล้วท่านสามารถกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศได้ใหม่เป็นประจำทุกวันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ